มูอย่างเงี้ย
เนี่ย มันต้องมีคนมันต้องมีคนอย่างผมถามและมันเดี๋ยวมันก็มีจริงๆนะครับนอกนั้นยังไม่พอยังมีนี่อีกนี่ อันนี้ก็เพิ่งเสร็จเลย
อันนี้ขายมานานแล้ว เขาใช้กันว่อนไปหมดแล้ว
โอ้โห ถูกกระสอบนะ
ถุงผ้าก็ใช่กระเป๋ากระสอบเหมือนกันหมดแต่จะต่างกันที่ลายสกรีนด้านหน้า
อ๋อคำสอนแต่ละคำไม่เหมือนกัน
ชอบกินอ่ะกลิ่นดีกลิ่นกระสอบ
ใช่ราคาเท่ากันหมด
มีกี่มีกี่คำสอน
แต่ว่า เอาแค่คำสอนจะไม่เหมือนกันมีหลายคำสอนทั้งหมด เท่าไหร่วะจำไม่ได้ห้าอันมั้ง
นี่ไง
สะสมดิ
เดี๋ยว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 
สะสมได้ใช่หลายคนก็มีครบเจ็ดใบเลยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนนะ นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ก็คำสอนอีกอันหนึ่งนะอาจารย์นะศีลเท่านั้นเป็นเลิศในโลก
ใช่
อ่ะพี่แอ๊กพี่แอ๊กลองอ่านคำบาลี
นะครับ ฮะ
ทดสอบค่ะ แต่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ทดสอบผ่านได้
ด้วยความเคารพ
<laughs>
ผมบอกตรงๆเลยว่าคำบาลีเนี่ย
ลอง
เวลาไปวัดหรือเวลาไปเนี่ยอ่านผิดอ่านถูกตลอด
อ่ะลองอ่านอ่านแค่ว่าอ่านว่าอะไร
อ่า
สี สี สีสีละเมวะฮะสีละเมวะ อิ อะคุ
อีอะไร
อิอะคุไงอิทะอิอิทะ
อะอะไรล่ะเอออีทะเออ
อิทะอะคุ
อักคัง
อ๋อนี่คือครั้งเหรอ
คอควายแล้วก็วงจุดข้างบนเนี่ยเรียกว่าต้องอ่านเป็นอาต้องอ่านเป็นอัง
อ่ะ
สระอัง
อ่ะอันนี้เพื่อความรู้หลายๆคนอ่านเหมือนผม
บาลีไง
ใช่เขาไม่รู้ไง
จริงๆ จริงๆอันนี้ไม่รู้
อืม อ่ะลองอ่านอีกอันหนึ่ง
อ่ะนี่เอาตรงๆเนี่ยเนี่ยกูโชว์โง่ในรายการเลยภาษาบาลีเวลาไปท่องตามที่มันมีแผ่นเนี่ยผิดบ้างถูกบ้างอาจารย์
อ่า เออ
อันนี้อ่านว่าการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก
อืม
อินาทาทุกขะ
มึงข้ามแล้วมึงข้ามแล้ว
เขาก็บอกอยู่ว่าตัวอังตัวอังโอ้ย
โอ้ยแท็กไอ้โง่
เอาใหม่
ไอ้ควายเอ้ย อิ อิอิทนา
อีกนะ
อินา ทานัง
เออ
ทุก
เออ
คือ
อังอังอัง
สระอัง
อ๋อทุกอังเหรอ
ไม่ใช่
ก็ขอไข่ไงสระอังขอไข่ไม่อากาศงองูไง
ทุกอัง
ทุกครั้ง โอ้ยมึงนี่นะ กูละเชื่อมึงเลย
อันเนี้ยเอาตรงๆนะ
โอ้ยกูละสงสารเมียกับลูกมึงจริงๆ
เอาตรงๆอันเนี้ยทุกครั้งเนี่ยโลเกฮะ
เออ
บางครั้งกูก็โลไอเลโก้นะ โลโก้บางก็มีไอ้สัตว์บางไอ้บางครั้งก็โลโก้อ่ะไม่ได้กูโชว์โง่เลยกูโง่
<laughs> อันนี้เป็นรูปจะไม่มีเอามีมีอันนี้นี่นี่
โอ้ยขยัน อ๋ออานนท์
อันนี้ไม่มีบาลีเออ
เราจักขนาบแล้วขนาบอีกไม่มีหยุดคืออะไรขนาบแล้วขนาบอีกขนาบคือเทียบเนี่ยเหรอขนาบ
ขนาบไปถึงว่าดูอ่ะ
อ๋อดู
ควบคุมไว้ไม่ให้หลุดออกจากกรอบอย่างเงี้ยขนาบ
อ๋ออ๋ออย่างใช้แท็กเนี่ยต้องต้องขนาบแท็กไว้เงี้ยเหรอ
ใช่ขนาบไว้พระเจ้าใช้คำว่าขนาบ
อานนท์เรารู้จักชี้โทษแล้วชี้โทษอีกไม่มีหยุดอ่า
เอาไม่อ่านให้จบล่ะ
โอ้ โหเหมือนเรียนภาษาเหมือนเหมือนเรียนภาษาไทยก็ยังไงผู้นั้น
<laughs>
ผู้ใด
จักผู้นั้น
ผู้ใด
ผู้ใด
นั้น
ข้างหน้าไงล่ะ
แล้วมึงคำหน้าไม่อ่านเหรอ
ก็เดี๋ยวผมอ่านข้างหลังก่อนไง
จะไปอ่านอะไรข้างหลัง
ผู้ใดมีมรรคผล เป็นแก่นสารผู้นั้นจักทนอยู่ได้เออกูอ่านภาษาเดียวกูเป็นแต่กูแค่อ่านข้างล่างข้างหลังมาข้างหน้าเฉยเนี่ย
เออ
โอเค
เถียงด้วย
เก๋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 
โอ้ยอันนี้ก็ขยันพิมพ์ อันนี้ขยันจริง
เออ
อันนี้เหมือนอะไรรู้ป่ะแม่งคนก็ขำกัน หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาอะไรอ่ะ ก็ก็พิมพ์มาก็ก็พิมพ์มาหิวเมื่อไหร่ก็แวะ
<laughs> น้ำพริกไงน้ำพริก
เขาบอกอ่านไม่ถูกจะไม่ให้เป็นหัวหน้าห้องแล้วนะ
มา
เออ
อะไรนะ
อ่านไม่ถูกจะไม่ให้เป็นหัวหน้าห้องแล้ว
กูถามหน่อยเขาหัวหน้าห้องเนี่ยเขาวัดไม่ใช่วัดจากแม่งเก่งนะเว้ย
เขาว่าจาก
เขาว่าความดื้อความซนเว้ยอาจารย์
อ๋อ
จริงๆหัวหน้าห้องปสามรับสามห้องพี่หนุ่มนี่ เนี่ยขยันพิมพ์ขยันเนี่ยแล้วกูก็ต้องมาอ่านแล้วกูก็ต้องโชว์โง่ให้ทุกคนเห็นเนี่ยเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรก็คือไม่รู้ก็ไม่รู้อะทำไมอะก็ไม่เป็นไม่เก่งอะไม่งั้นกูก็เป็นบวชบวชเป็นพระแล้วสิ
<laughs> เออ เออ
อคติ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อติ
สระอี
ก็อาอาติไง
อาตี
อาอาติต่ำ
แล้วไง วงกลมคือตัวอัง
วงกลมคือตัวอังนะทุกคนวง อาติ
ต่ออัง
อ๋อโอ้ทุย อาจารย์ลองลองพูดดิอาจารย์ว่า
อตีตัง
อติตัง นานนานุ
นานนานางวา
นาน นานนางวา เม เมอะไรอ่ะ
ถ้าไม่มีจุดอย่างเงี้ยให้อ่านว่าวาคะเม ยะเมเมยเมยเมยนายเนเนเนยะนี่
อืม
เมนายเมยนะยะนี่
เมยนะยะ
ใช่
เมยนะยะ
อืม
นะอะไร
นับ
นับ
นะถ้าถ้ามันจุดต่อเนื่องกันอย่างนี้ก็อ่านเป็นไม้หันอากาศ
นับอะไร นับ นับ
นับเฉยๆนับปฏิกังเข
นับปฏิกังเข
อนาคตัง
แล้วกูอนาคตอีกแล้ว มันคืออะไรเหมือนอนาคตอ่ะจริงๆอ่ะตรงๆใช่มันคือเนี่ยมันคืออนาคตแต่เขามีสระอัง
มันมีสระอางไงเออ แต่มันมี วงกลมเออ
เอออย่ารำพึงถึงความหลังอย่าโมหวังถึงอนาคตนี่แฮชแท็กวันนี้
อืม เออดี
ขยันพิมพ์โอ้ยกูว่าตัวนั้นยาวแล้วไอ้เหี้ยตัวนี้ยาวกว่านะ อาจารย์ ท่องสิหนูไม่ท่องแล้วเดี๋ยวดูดูโง่
ตัณหักขโยสัพพทุกขังชินาติความสิ้นตัณหาย่อมชนะทุกทั้งปวง
อืม ครับ
เออ
อืม เอาจริงนะ เราควรเรียนภาษาบาลีไหมอาจารย์
ก็ไม่จำเป็นเราอ่านภาษาไทยก็ได้
ภาษา
เราใช้ภาษาพื้นฐานของเราสามารถเรียนรู้ได้ เรารู้ภาษาไทยก็เรียนรู้ภาษาไทยไม่จำเป็นต้องศึกษาเราไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นแต่ใครมีเวลาไปศึกษาก็ได้
อืม ครับ
จะได้รู้แค่นั้นเองจะได้รู้ว่าเออมันจะได้แปลเองได้อะไรได้
อืม
แต่ไม่จำเป็นไม่จำเป็นเราจะ ษาภาษาไทยก็ได้
อืม
ภาษาที่ตัวเองสามารถศึกษาได้
ครับเนี่ยแล้วเดี๋ยว เรื่องของเสื้อขาวพี่
อันนั้นย่ามเสื้อขาวอยู่นู่น
มีย่าม เสื้อขาวแต่ว่าเนี้ยพวกย่ามเนี่ยอาจารย์ยังยังไม่ได้บอกราคาใช่ไหมล่ะ
ย่ามใช่ย่ามจะขายที่ประมาณวันพุธหรือพฤหัสตอนนี้ขายน้ำพริกอยู่
ตอนนี้ขายน้ำพริกอยู่เพราะน้ำพริกรีบๆจองนะเดี๋ยวหมดเร็วนะ
ใช่น้ำพริกจะหมดเร็วที่สุด
อืมน้ำพริกจะหมดเร็วสุดก็กระปุกละ
นั่นสิเท่าไหร่
ไอ้พี่หมีเท่าไหร่พี่
ปกติขายสามกระปุกใน TikTok สองร้อยห้าสิบ
สามกระปุกสองร้อยห้าสิบ
ใช่
ถ้ากระปุกเดียว
กระปุกเดียวไม่ขาย
ไม่ขาย
ไม่ขาย
ขายสามกระปุก
ขายสามกระปุกถ้าสมมติมีลายเซ็นอาจารย์นะกระปุกละห้าร้อยตอนนี้เอาไหม
ใช่
กูขายตอนเนี้ยมีลายเซ็นอาจารย์ห้าร้อยใครเอามั่ง
ไม่มีใครเอาหรอกพวกกูเซ็นได้ทุกที่อ่ะเขาก็ให้กูเซ็นได้ตลอดอ่ะมึงจะไปขายยังไงก่อนมันก็วิ่งมาให้กูเซ็นก็จบแล้ว มันจะมาเอาห้าร้อยเพื่อ
เนี่ยกะว่าจะได้บวกบางๆเนี่ยเนี่ยทุกวันเนี่ยเดี๋ยวให้อาจารย์เซ็นแล้วผมก็ไปบวกแฟนคลับอาจารย์เนี่ยเผื่อจะได้กับเขาบ้าง ฮะกระปุกสินี่ วันวันหลังทำน้ำพริกจุ่มกล่องจุ่มเนี่ย
อะไรนะ
น้ำพริกจุ่มน้ำพริกจุ่มคือน้ำพริกเหมือนเหมือน สุ่มอ่ะแบบสุ่มเออเป็นน้ำพริกน้ำพริกสุ่ม
อ๋อกล่องสุ่ม สุ่มอะไรอ่ะ ก็กูขายสามกระปุกมันก็ครบแล้วอ่ะ
ไม่ก็เผื่อมีแบบกระปุกพิเศษ
มันไม่มีไง
อ่ะก็เผื่อทำไงอาจจะเถียงทำไมล่ะกระโถนตีนะโหแล้วนะ
<laughs>
นี่จะจะเถียงเอาจันฝาให้ได้อ่ะ
เดี๋ยวกูน้ำพริกป้ายตาเลยนี่
อุ้ยแสบนะ เคยโดนกับเคยโดนพริกเข้าตาไหมแสบมากนะอาจารย์
ลูกศิษย์อาจารย์บ่นมันบอกว่าอะไรบ้างอาจารย์น้ำพริกอาจารย์เนี่ยปิดฝาแน่นเกินไปหนูเปิดน้ำพริกกระเด็นใส่ตา
ใช่
กูเลยด่าว่ามึงน่ะโง่เองไม่ได้เกี่ยวกับน้ำพริกกูแน่นปัญหาคือโง่อยู่ที่มึงจ้า
เวลาเปิดจ้ะนี่เวลาเปิดนี่ค่อยๆแง้มจ้ะค่อยๆแง้มจ้ะ
แล้วมึงจะหันมาหากูทำไมมึงก็ไปหันไปทางนู้นสิเดี๋ยวก็กระเด็นใส่ตากูอีกจังหวะโบ๊ะบ้าเดี๋ยวก็หากันยิ่งใหญ่โต
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยก็นี่เวลาเปิดคือมันต้องเปิดแบบมีหลักการค่อยๆเปิดไม่ใช่เปิดพรวและที่สำคัญ
เออ
ที่อาจารย์ทำมันแน่นน่ะเพราะอะไรรู้ป่ะลมจะได้ไม่เข้า มด
การรักษาเพราะมันไม่ได้ใส่มันไม่ได้ใส่อะไรนะไอ้ยายากันบูดอะไรอ่ะ
มาแล้วเออ ยากันบูด
เออเขาไม่ได้ใส่เข้าไปใช่มันก็เลยต้องซีลให้แน่นมีการอะไรอะไรของเขาขั้นกระบวนกระบวนการวิธีการอะไรน่ะ
ผงกันบูด อือ มีอย.ไม่ผิดกฎหมายจ้ะมีอย.จ้ะนี่จ้ะอย.มีเรียบร้อยจ้ะ
มีอย. ทุกอย่างถูกต้องหมด
ทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายจ้ะ
เอาเลขอย. ไปเช็คได้เลยมี
จ้ะ มีจ้ะไม่เชื่อไม่เชื่อ search ได้เลยจ้ะ
ไม่ต้อง search ไม่เชื่อมึงต้องซื้อไปแดกจ้าซื้อไปเอาเลขจากกระปุกนี่ search ไม่ใช่ไปซื้อไปหาใน Google มึงจะไปหาทางหอกอะไรนี่เอาซื้อไปเลย
เนี่ยเห็นไหมตอนเนี้ยเริ่มเข้าขาโบ๊ะบะกันแล้วเห็นไหมเริ่มแบบเหมือนเอาอาจารย์เนี่ยมาผ่อนผ่อนคลายอ่ะเริ่มมีการแบบโบ๊ะบงโบ๊ะบะเนี่ยเนี่ยโอ้โหแล้วก็เนี่ยเนี่ยนี่คือไมค์อาจารย์นะไมค์เยอะแยะเหลือเกินเนี่ยอาจารย์อาจารย์ตอนนี้
<laughs> เออ อันนี้มันที่ติดที่ติดแม่เหล็ก
มีอีกสี่ห้าเครื่องไหม
มี
อยากอยากได้สี่ห้าเครื่องไหม
เสียเครื่องหมายความว่าอะไร
เอามือถือเรียงเป็นตับเลยนะเอาไหม
โอ้ยพอแล้วจะเอาอะไรเยอะแยะแค่นี้กูไม่มีปัญญาจะนั่งพูดกับมันแล้ว
เอาเผื่อ
อ่านไม่ทัน
เผื่อมี X ไงเผื่อทวิตตรงทวิตเตอร์เผื่อ X ไลฟ์สดได้นะ
พอแล้วเยอะ
อาจารย์รายได้ที่ขายของเหล่านี้เอาไปใช้ทำอะไร บ้างอาจารย์
ก็แดก
แดก
อืม
ใช้หนี้
ใช้นี่หมดไปแล้ว
ใช้หนี้หมดไปแล้ว
ที่วันนั้นเรื่องคุยกันเรื่องล้มละลายที่รายการครั้งแรกใช่ไหม
เออเออหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
อุ้ย
กี่ล้านนะครับ
สองล้านสี่
สองล้านสี่หมดแล้วดีใจด้วยอาจารย์
ประมาณถ้ารวมแล้วประมาณเกือบสองล้านหกเพราะว่ารวมค่าที่เราแพ้คดีในตอนนู้นเนาะก็เสียค่าศาลอีกแปดหมื่นสี่
อืม ครับ
ตอนปิดคดีอ่ะก็ปิดแล้วศาลก็สั่งเรียบร้อยแล้วว่าพ้นจากคดีล้มละลาย
อืม อืม
อ่ารอ
กี่เดือนอาจารย์
อ่า ไม่น่าไม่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 นานอ่ะไม่นานจริงๆมันใช้มาก่อนหน้านี้แล้วเราค่อยๆจ่ายเข้าไปทีละก้อนทีละก้อนทยอยจ่ายไม่ได้จ่ายทีเดียว
ครับ
รอบนี้พอมีปุ๊บก็ปก
อืม
ใช่แล้วก็โปะหมดรอบสุดท้ายก็จ่ายจ่ายเต็มไป
อืม
พอเวลาจะขายขายน้ำพริกได้เราก็เลยเอารีบเอาตัวเนี้ยไปปิดให้มันหมดก่อนเพราะเราต้องการจะเคลียร์อย่างที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์เนี่ยจะเคลียร์นี่จริงๆกลุ่มในกลุ่มส่วนตัวของอาจารย์เขาจะรู้อยู่แล้วว่าอาจารย์เนี่ยจะหมดหนี้ประมาณเดือน
อืม
มกรา
เออก็หมดแล้ว
ก็หมดแล้ว
หมดแล้วตอนนี้ก็คือเก็บ
หมดแล้ว
เก็บ เก็บเก็บเก็บกันเลยเก็บเงิน
เก็บเงิน
เก็บเงินทำบุญ
เงินเงินรายได้อาจารย์เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเอามาใช้จ่าย
ใช่
ส่วนที่สองก็คืออาจารย์เอาไว้แบ่งทำบุญ
อ่า
อาจจะทำบุญทีหนึ่งเยอะมาก
เท่าไหร่
บริจาคอย่างเงี้ยบริจาคทีแสนกว่าบาทอาจจะไปที่ไหนก็ขั้นต่ำห้าหมื่นแสนหนึ่งอย่างเงี้ย
เยอะไหม สแกน คิว อาร์ code ได้ไหม
สแกนได้
กับผมเลย
หมายถึงมึงจะบริจาคกูเหรอ
อาจารย์บริจาคผมไหม
กูจะบริจาคมึงเพื่อ
โหยหาความรักความเมตตา
มึงทำประโยชน์อะไรบ้าง จริงๆน่าช่วยแท็กไปนี่เหมือนกันนะไปบริจาคที่สถานพินิจ
เออ
เพราะว่าอาจารย์เอาของไปหลายแสนบาทมากเลยไปบริจาคแล้วก็ไปเลี้ยงอาหารเด็กเด็กในสถานพินิจด้วย
ไปไหมล่ะ แปดแปดเดือน
ยี่สิบแปดเออ
ยี่แปดสิ้นเดือน
ยี่
ยี่สิบแปดช่วงเช้า
ยี่แปดกุมภากูถ่ายละครกูปิดกล้อง
นี่ว่า
เรื่องอะไร
เดือนกุมภาอาจารย์เป็นเมื่อไหร่กุมภานี่
เนี่ยยี่สิบแปดที่จะถึงเนี่ย
เนี่ยกุมภากูปิดกล้องละคร
เรื่องอะไรเรื่องอะไรช่องอะไรช่องอะไร
ช่องโมโน
โทรบอกคุณพีชสิโทรบอกคุณพีชสิ
ฮะ มึงนะอีอีโป
<laughs>
รู้จักผู้บริหารแล้ว
คดีของมึงยังไม่เคลียร์นะล่าสุด โดน ดี เอส ไอ เรียกนะ
เอาทำไมล่ะ
นี่เป็นเพื่อนแตงโมนะโดน ดี เอส ไอ เรียกนะ
อ๋อเพราะไป ใช่ไหมล่ะ
ใช่หมายถึงว่าเราเป็นพยานเมื่อคราวที่แล้ว
อ๋อไปเป็นพยานอ๋อเขา
เอ อ
แล้วขึ้นศาลแล้วไงคราวนี้ก็น่าจะโดนอีกอยู่ดี
ก็เลยเรียกไปถาม อืม
เออ
อ๋อเรียกไปถาม
ใช่โดนแน่
ไม่กลัวค่ะขอให้ศาลพิมพ์ให้หนูทันเพราะคราวที่แล้วหนูโดนพิมพ์ไปหกหน้าค่ะ
เออ
สามชั่วโมงจนเขาบอกว่าพิมพ์เมื่อยเลยค่ะ
แต่ว่าอาจารย์เคยขึ้นศาล
<laughs>
เคยขึ้นศาลไหม
ไม่เคยขึ้น
ไม่เคยขึ้นใช่ไหม
ออกขึ้นศาลก็คือคดีเรียกออนไลน์
อืมอืม
ก็แค่นั้นแต่ว่าไม่ได้ไปเพราะว่ามันเป็นออนไลน์
ครับ
ตัดสินออนไลน์ตอนนั้น
อืม
อ๋อ
ตัดสินออนไลน์
ช่วงโควิด
ช่วงโควิดใช่ช่วงต้นต้นโควิดที่เราล้มละลายช่วงนู้นประมาณสักตอนนี้ก็น่าจะประมาณสี่ห้าปีที่แล้วหรือเปล่า
ช่วงโควิด อืม อืม ครับ
สามปีสี่ปี
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์ทำอะไรต่อไปไปงานต่อ
คุณนี้ไปงานไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้
พรุ่งนี้ไปกี่โมงพี่บีพรุ่งนี้อาจารย์เดินทางกี่โมงอะ
เช้าครับไปนนท์
เช้ากี่โมง ไปนนทบุรี ไปนนทบุรีไปอะไรไปไป
ก็ไปบรรยายเหมือนเดิม
ไป
มึงจะให้กูไปเต้นอะไรล่ะไปเต้นเหรอเต้นแล้วเต้นแก
อ้าวก็ไม่รู้เผื่ออาจารย์ตอนเช้าไปเต้นแอโรบิกไง
จะไปมีเต้นอาราบิกอะไร
ตอนเช้าเลย
เวลานอนกูยังไม่มีให้กูไปเต้นอาราบิก
นี่นี่นี่เขานี่นี่นี่แอโรบิกนี่นี่นี่
พี่ทำไงอ่ะ
นี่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 
เห็นยัง
นี่ เออนี่นี่อาจารย์
อะไรเห็นยังทำไง
อ่า อ่า
อันนี้ไม่เคยเห็น
อ่าเนี่ย
อะไรไม่
ไม่เคยเห็น
เป็นไง
ตอนนี้มึง
เป็นไงอีกรอบอีกรอบอาจารย์เบียร์ชอบ
ไปทำเอง
อาจารย์เบียร์ชอบใจ
อ๋อ
แล้วก็เหมือนไปแบบเขียน เอ ไอ ว่าอาจารย์จะเต้นเพลงนี้อาจารย์จะเต้นเพลงนี้
เคยเห็นเมื่อนานมาแล้วตอนที่มีคุณแพรรี่มีคุณหนุ่มกรรชัยแล้วก็มีอาจารย์เต้นอย่างเงี้ยเคยเห็นอยู่แต่เต้นอันเดียวๆเนี่ยไม่เคยเห็น
นี่ นี่อาจารย์ชอบแน่แน่แน่ แน่แน่ แน่
แล้วประเด็นคือเหมือนด้วยนะ
แน่เป็นไงเป็นไงอาจารย์เนี่ยเห็นไหมเวลาอาจารย์มาที่เนี่ยเหมือน
เออ
เหมือนแบบเขาเรียกผ่อนคลาย
เออผ่อนคลายจริง
ไม่เครียดเห็นไหม
อืม
ดูสิหัวเราะคิกคักคิกคัก
กูจะเริ่มเครียดแล้วตอนเนี้ย
เครียดเรื่องอะไร ทุกคนเขารักอาจารย์ทุกคนอยากให้ให้ให้มารายการผมเพราะอะไรว่าเวลาอาจารย์มารายการผมเนี่ยทุกคนจะชอบเห็นอาจารย์ยิ้มอาจารย์หัวเราะจะได้ไม่เครียด
เออ เออ ผ่อนคลายใช่ไหม
ผ่อนคลายแต่จะไม่ผ่อนคลายตรงไหนรู้ป่ะตรงกระโถนเนี่ย
อืม
ไอ้ที่เวลาโดนเจ็บแล้วโดนเจ็บหนักมากนะอาจารย์
รายการอื่นไม่น่ามีใครเอาไปได้มันใหญ่
ไม่มีไม่มีขนาดรายการนี่ไม่ใช่นู่นนี่นั่นนะพี่หมี เช็ดกระโถนบ้างนะ
เออวางไว้นานยังไม่ได้เช็ดไม่ได้อะไรเลยหยิบมาเลย
เออ นี่ถูกมากเนี่ยมีจินนี่ออกมา
คว้ามาเลยเออ
นี่เดี๋ยวมีเดี๋ยวน้ำมันเช็ดน้ำมันเช็ดนี่สวยเลยผมว่าราชการให้ได้หลายบาทอยู่นะอาจารย์
เลยว่ามันเป็นตีมือกระโถนแบบนี้หายากไม่ค่อยมี
ตีมืออย่างนี้
ใช่มันเป็นแผ่นๆนี่ไงมันตีเห็นไหมมันมีขอบมันมีตะเข็บของมัน
นี่ไงก็นางมาหาจริงน้องเหนือใจเอา
เนี่ย
ใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ผมถามหน่อยอาจารย์เคยใส่แว่นดำไหม
เคยวันนั้นไปไลฟ์สดที่งานกฐินยังใส่แว่นเลย
ใส่แว่นดำเหรอ
ใส่แว่นดำวันนั้นมันเรื่องอะไรวะคุยอะไรกันสักอย่างแล้วก็จู่ๆก็ใส่แว่นดำให้ดู
เท่ไหม แว่นอาจารย์มาไหม เอาแว่นมีอาจารย์
เลสิกเลสิก
อ๋อเลสิกเลสิกวันนั้นพูดเรื่องเลสิกว่าลูกกูต้องใส่แว่นไลฟ์สดไปทำยังไงเพราะมันต้องพักสายตากองแสงไง
ลอง เท่ไหม
ก็ลองใส่ก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วลืมไปแล้ว
อาจารย์ลองใส่
ไม่ใส่แล้วใส่อะไรล่ะ
อยากเห็นน่ะ
ไม่ต้องเห็นหรอกจะเห็นทำไมล่ะ
อาจารย์คงเท่มากเลยอะ
มันก็เหมือนปกตินี่แหละ มันก็เหมือนคนหัวโล้นใส่แว่นเนี่ยนะ
อะไรลูกขอขอดูหน่อยขอดูรูปหน่อยไม่เป็นไรตัดตัดมาเลยลูก อันน่ะ
อ๋อวิดีโอ
อันน่ะ และเรียนประหลอดด้วยนี่อันน่ะ อันน่ะ
ตอนนั้นเห็นลูกศิษย์เขามีอยู่พอดีก็บอกมันนี่เอาพอยืมใส่หน่อยกำลังพูดเรื่องเลสิกว่ามันต้องตื่นเช้ามามันต้องพักสายตามันโดนแดดไม่ได้ก็ต้องใส่แดดบอกว่าเราเราเราไลฟ์สดในช่วงนั้นอ่ะเราไลฟ์สดตอนเที่ยงไงแดดมันกำลังแรงนะ
ครับ โคตรเท่เลยโคตรเท
ไม่ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำ
่ แต่ว่าอาจารย์ถ้าอาจารย์ทำให้อาจารย์เท่มากเลยนะ
โรงพยาบาลเขาบอกให้ไปทำเขาจะทำให้ฟรี
เออแล้วอาจารย์ไม่ไปทำอ่ะ
ก็ยังไม่ทำเราใกล้ๆบวชค่อยไปทำ
เอาทำไมใกล้ๆบวชแค่วันเดียวมันก็เสร็จแล้วนะอาจารย์
มันไม่มีเวลา
อาจารย์ฟังหนูนะ อาจารย์แค่ไปเนี่ยทำเนี่ยนะไม่ถึงแบบไม่ถึงสิบนาทีเสร็จแล้วอาจารย์
กูไม่มีเวลาสิบนาทีกูก็ไม่มีแล้วเดินทางไปโรงพยาบาลใช้เวลากี่นาทีทำมาสิบนาทีแต่เดินทางไปโรงพยาบาลไปชั่วโมงคิวมันเต็มมันไม่มีมันแน่นไปหมด
ขอ
ก็คือก่อนบวชใช่ไหมอาจารย์ที่จะ
ต้องไปทำก่อนบวชเนี่ยหลังจากเดือนกรกฎาคมตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปอะทำได้เลยเพราะว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจะยุติการรับงานแล้วไม่รับงานแล้ว
กรกฎาสิงหากันยา
กันยาสามเดือนไม่รับงานแล้วจะไลฟ์สดอยู่บ้านแล้วยุติการรับงานทั้งหมดเพราะฉะนั้นคนรับงานอาจารย์จะให้แค่เดือนมิถุนายนเป็นเดือนสุดท้าย
แล้วถ้าผมไปหาอาจารย์ที่บ้านได้ไหม
ได้แต่ออกรายการทีวียังไปได้อยู่เพราะว่ามันไม่ได้เยอะไงแต่ออกบรรยายวิ่งกระฉูดอย่างเงี้ยไม่เอาแล้วไม่ไปแล้ว
แล้วมาหาผมได้ไหม
ได้ก็มาได้
อุ้ย
ก็บอกแล้วว่าถ้าเป็นรายการมาได้รายการแล้วก็บรรยายงานใหญ่ๆที่เขารวมตัวกันได้เยอะมากๆอย่างเงี้ยถึงจะไป
ไปได้
ไปได้ แต่ว่า
ไม่รังเกียจรายการผมนะ
ไม่รังเกียจมาได้
เออ
อืม
แล้วทำไมต้องบีบนิ้วด้วยอ่ะ
กูทำเป็นเรื่องปกติมึงก็สารแหน่แม้กระทั่งนิ้วกูเนาะ
<laughs> ทำไมอ่ะนี่ก็ที่อาจารย์จับผิดคนอื่นผมก็จับผิดอาจารย์บ้าง
กูไม่เคยจับผิดใคร
ไม่รู้
ไม่มี มึงตอแหลแล้ว
อ่ะเห็นไหมสบายใจแล้ว สบายใจแล้วด้วยอาจารย์เคยด่าใครตอนแหลไหมมีสิ
เออ เยอะกูด่าทุกวันแหละตอแหล
ในในไลฟ์เนาะ
ในไลฟ์โดยประจำอ่ะ
เนาะโอ้ย
ก็มันตอแหลก็ต้องด่าว่าตอแหลจะให้โกหกได้ไงอ่ะเราพูดตรงไปตรงมาเพื่อให้มันยอมรับตัวเองว่ามันเป็นคนสันดานแบบนี้มันจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้
อืม ใช่ ครับ
แค่นั้นเอง
ว่าเราเป็นคนตอแหลผมผม ผมไม่เถียงว่าผมตอแหล
อืม
แต่หวยงวดนี้ต้องเอาแล้วนะ
เอาอะไรอ่ะ
อาจารย์ต้องให้เลขแล้วนะ
มันไม่มีคุณไม่ถูกหลายงวดแล้ว
เอาไม่รู้อ่ะสมมุติอ่ะตอนเนี้ยคิดได้อ่ะอันนี้กระเป๋าราคาเท่าไหร่นะพี่หมี
ไม่รู้ยังไม่ได้ขาย
ถ้าจะขาย ไม่ถ้าสมมุติจะขายไม่ถ้าสมมุติจะขาย
ยังไม่รู้เลยยังไม่ได้ดูราคาทุนด้วยซ้ำ เพิ่งมาเมื่อวานนี่เองยังไม่ได้คำนวณต้นทุนกำไรเลยเลยยังไม่ได้คำนวณ จี พี ค่าหักนู่นนี่นั่น
จี มาแล้วมาแล้วจี
ก็มันต้องเสีย จี พี TikTok เขาไงเออมันก็ต้องคำนวณก่อนไงว่าอะไรยังไง
เออ สักอ่ะถ้าสมมติอ่ะถ้าสมมติถามในในในแฟนเพจอาจารย์หรือ เอฟ ซี อาจารย์เนี่ยคิดว่าใบเนี้ยเท่าไหร่ ลองลองพิมพ์มาลองพิมพ์มาแล้วกันว่าใบเนี้ยควรขายเท่าไหร่
แพงกูบอกเลย
สองเก้าสามเก้าไปแล้วอะ
สามเก้าไม่ได้สามเก้า
ไม่ได้
ไม่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สามร้อยก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยเนื้อผ้าดีมาก
ไม่ได้ อาจารย์เคยสั่งปักแบบเนี้ยแบบนี้นะสั่งปักแล้วก็ถวายพระหนึ่งใบพันสองร้อย
ไม่คือจะ
ถ้าใหม่นะถ้าใหม่แบบนี้เลยพันสอง
พี่โปทุกคนต้องจำไว้ว่าอันนี้คือผ้าที่ใช้แต่งงานนะจ๊ะ และผ้าดีมากแล้วปักคือดีมากไม่ใช่กะโหลกกะลาปาจิงโกะนะ
ใช่มันจะมีแบบย่ามโหลนะย่ามโหลที่เราไปซื้อกันอ่ะอันละประมาณร้อยเก้าสิบก็ซื้อได้อันนั้นจะเป็นย่ามโหล
อันนั้น อันนั้นอันนั้นเนื้อผ้าคนละแบบ
อันนั้นจะเป็นอีกแบบหนึ่ง จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อันนั้นเนื้อผ้าคนละแบบเลยแต่อันนี้คือหนามาก
ไม่งั้นน่ะก็ต้องราคาต้องพันเก้าขึ้นอ่ะ พันเก้า
ต้องต้องเก้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทขึ้นน่ะจริงๆเออ
อาจารย์ยังบอกพันสองเลยเมื่อกี้ ต้องต้องมากกว่าพันสอง
ใช่
แต่อันนี้อันนี้ต้องแบบ
อยู่แล้วมันไม่ปักหมด
แต่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงพันสอง
ไม่ถึงไม่ถึงเอาให้มัน
ขายจริงๆไม่ถึงเพราะว่าอาจารย์แค่บอกว่าอาจารย์เคยสั่งปักมันพันสองเคยสั่งปัก
เคยสั่งเฉยๆแต่อันนี้อย่าลืมนะถ้าสั่งเยอะๆเนี่ยมันก็จะลดราคาไปอีกเว้ย
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ่ะลองพิมพ์มาแล้วกันว่าอาจารย์เนี่ยจะ
ไหวเท่าไหร่กัน
เออไหวที่เท่าไหร่
ว่าที่ไหวที่เท่าไหร่กัน
ถ้าไหวที่เท่าไหร่มันก็เอาถูกเนี่ยห้าบาทมันก็พิมพ์มาเดี๋ยวค่อยดูเถอะ
นี่
ด่ายับเลยล่ะ เก้า สี่แปดร้อยแปด สี่เก้าเก้า
เออเนี่ยมันจะเนี่ยพวกเนี้ยรู้ราคามันจะราคาประมาณนี้
นี่นี่ นี่ที่ผมพูดเพราะอะไรรู้ป่ะไอ้เลขพวกเนี้ยเดี๋ยววันที่หนึ่งเอาไปแทงหวยได้ อูจะพูดใส่หน้าจะพูดใส่หน้านะเมื่อกี้กินน้ำปุ๋ยใส่หน้าด้วยล่ะเอ
<laughs>
อจะปุ๋ยใส่หน้านะผมเห็นนะอาจารย์อย่านะผมมีกระโถนบังนะอ่ะถ้าสมมุติในใจอาจารย์ในใจอาจารย์อาจารย์คิดว่าใบเท่าไหร่ในใจอาจารย์
ในใจก็มีแล้วแต่ไม่บอกว่าขายเท่าไหร่มันต้องรอวันเปิดตัวค่อยบอกทีเดียว
เขียนเขียน มัน
เมื่อกี้พูดไปแล้วนี่
ไม่เห็นมันไม่เห็น
เมื่อกี้พูดไปแล้ว
ไม่พูดผมพูดหลายหลายตัวเลข
ไม่รู้ล่ะลองเดา
อาเขียน
พูดก่อนว่าเมื่อกี้พูดอะไรราคา
ลืม
อ่ะลองเขียนดู
ผมปลาทอง
ไม่เอากูไม่เขียนเดี๋ยวมึงก็ไปตีเลขอีก
ไม่อาจารย์ไม่ไม่ไม่ผมจะไม่บอกใครไม่เขียนมา
ไม่เอากูไม่เขียน ไม่ เดี๋ยวมึงก็สรรหา
ไม่สรรหาอาจารย์อาจารย์เชื่อใจผมมือขวามือขวาข้างนี้
<laughs> เนี่ยเขาบอกแล้ว
ไม่บอก
ไม่ได้กูเขียนไม่ได้เดี๋ยวมันก็ไปตีเป็นเลขอะไรกันไม่เอาเดี๋ยวไปประเด็นกับกูอีกว่ากูใบ้หวยอีก
ไม่ตี ผมไม่ได้พูด
ไปเป็นดราม่ากันเยอะแยะถ้ากู เขียนปุ๊บก็จะใบ้เลยทันทีไงต้องไม่เขียนเดี๋ยวเขียนก็โดนดราม่าอีก
ใครใครจะดราม่าสกอาจารย์
เยอะแยะ
ใคร
โอ้เยอะแยะเมื่อกี้กูก่อนหน้าที่จะขึ้นมากูจะนั่งไลฟ์สดด่าอยู่ในรถนี่ไม่ขึ้นมา
ใครพี่หมี
เยอะแยะคนเข้ามาป่วนอ่ะ
ปวดว่าอะไร
อีพวกที่มาเอาจับกลุ่มนั่งด่ากูทุกวันเนี่ยอีเพจต่างๆเนี่ยนั่งไปนั่งทุกวันนี้ไม่ทำวันวันวันไม่ทำอะไรนั่งเฝ้าหำกูดมหำกูอยู่ทุกวันเนี้ย นั่งดู ติ๊กต็อก กูทุกคลิปทุกตอนแล้วก็เอากูไปจับผิดตรงนั้นตรงนี้
เออเออเออ
กูชอบมาก
ก็ชอบมากแหละบางครั้งก็เอาคลิปอาจารย์มันจะมีอยู่เพจนึงที่ผมเคยดูผ่านจะเอารูปอาจารย์ไปขึ้นเว้ยขึ้นกับพวกป้ายโลตัสใหญ่กว่าโลตัสอีกอะแล้วก็เขียนอะไรก็ไม่รู้ถ้าใบเป็นหลักธรรมละครับถ้าใบเป็นหลักธรรมะอ่ามันต้องมี
มันก็ไม่ได้อยู่ดี
อย่างพระพุทธพระพุทธเจ้าเดินมาอัดดอกบัวเจ็ดอันอ่าถ้าเป็นอาจารย์
ไม่ได้พูดเลขเดี๋ยวมันก็เอาเลขไปตีอีกอ่ะไม่พูดเลขแล้วกูเลิกพูดเลขมานานแล้ว
ถ้าเป็นหลักธรรมให้ไปตีเลขเอง
ถ้าเป็นหลักธรรมอ่ะอาจารย์ก็พูดได้นี่สมมุติว่าอ่ะ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ไหนอย่างเงี้ยพระพุทธธรรมพระสงฆ์อ่ะ
จบ อ่ะเขาไล่ไปเหรอเนี่ย
อันนี้ได้
สัตว์ปีกทั้งหลายที่เป็นว่ายตายเกิด
เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
สัตว์ปีกทั้งหลายสัตว์ปีกทั้งหลาย
สัตว์
ก็ไม่รู้ว่าเจ้าเจ้าพี่เจ้าน้องอะไรที่เขาพูดอ่ะ
สัตว์ปีกทั้ง
สัตว์ปีกทั้งหลายที่ว่ายตายเกิดก็ นะอะไรอะที่เขาพูดอะ
โอ้ยอันนั้นคนบ้า อันนั้นคนบ้าไม่เอา
นี่สัตว์ไม่อยู่ใช่ไหมเนี่ยไม่อยู่จะไม่รู้นะ
ไม่เอานั้นคนบ้า
สัตว์ปีกทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิด
มึงก็ไปว่าคนบ้าเดี๋ยวเขาก็ฟ้องกันหรอก
อาจารย์ผมเคยถามอาจารย์พี่แก้วคนบ้าฟ้องฟ้องเราได้ไหม เขาก็บอกว่า ฟ้องไม่ต้องดูว่าตอนนั้นน่ะเขามีสติอยู่หรือเปล่า
ก็เขาไม่บ้าเราแต่ไปบอกเขาว่าบ้าเขาก็ฟ้องได้สิว่าไปหาหมิ่นประมาทเขาว่าเขาเป็นบ้า
โอ้โหอาจารย์
<laughs>
อาจารย์ดูก็รู้อยู่แล้วปะโถ อ่ะอย่างนั้นผมว่าผมบ้าได้ไหมผมก็บ้าได้ดิ
มึงมีบัตรบ้าไหมล่ะ
เออ
มี
ใบรับรอง
อ่าถ้ามีก็ได้เนี่ย
หาก่อน
ขอใบขอใบ
เออขอใบ
นี่
เออ
กูมีบัตรบ้า
เออ
นี่บัตรบ้า
มึงก็ปัญญาอ่อนตามเขาเนาะ
นี่ฟ้องนะฟ้องนะด่าเกิดปัญญาอ่อนนี่ฟ้องเลยนะฟ้องเลยนะ
โอ้ยกูจะเชื่อมึงจริง
เนี่ยคือที่พาอาจารย์มาที่เชิญอาจารย์มาเนี่ยเพราะว่าอยากจะมาให้อาจารย์น่ะผ่อนคลายบ้างไม่อยากให้อาจารย์เครียดและที่ผมเอาพวกของอะไรมาก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะทำสิ่งของพวกนี้นะเอาไปคงไว้ขายนะแล้วก็คุณภาพมันดีด้วย
อืม เราช่วยโปรโมท
ก็เก็บไว้เนี่ยน้ำพงน้ำพริกเนี่ยเนี่ยซื้อไปซะ เนี่ยอยากดูอย.อาจารย์ซื้อไปซะสามกระปุกเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทใช่ไหม
อืม
เออเห็นไหมจำแม่นด้วยแท็กนี่ย่ามเนี่ยนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่นี่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่นี่
มึงบอกราคาก่อนล่วงหน้าแล้ว
เก้าร้อยเก้าสิบ
กูยังไม่ได้พูดสักคำ
แต่มันอยู่ในใจอาจารย์
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ไปแล้วแล้วออกนะ
อาจารย์
ถูกการปลดหนี้ปลดสินนะจะบอกให้ตอนนั้นน่ะ
ถูกนี่หลายๆคนนี่ชอบใจใหญ่เลย <laughs> ชอบใจใหญ่เลยเออพี่หมีในไลฟ์สดเนี่ยมีด่าผมบ้างไหม
ไม่มีครับ
<laughs> เดี๋ยวกลัวแล้วเกินบางครั้งเล่นกับอาจารย์เยอะด่า
มีแต่คนบอกมีแต่คนบอกให้ไปคนตื่นคุย
คนตื่นคุยกี่โมง
อ๋อ อ๋อ
คนตื่นคุยนี่คืออะไร
ไม่กว่าอาจารย์จะมีรายการคนตื่นคุยในช่องของตัวเองก็จะบางทีเชิญคุณแพรรี่คุณกิ๊กมายุรินอาจารย์ยิ่งศักดิ์ หลัง
ในไลฟ์สดใช่ไหม
หลังพระนครเอิญวัดใหญ่
ในไลฟ์สดใช่ไหมอ๋อ เมื่อกี้เมื่อกี้ดูอยู่สี่ช่องทาง
ใช่ครับ
มีอาจารย์มีเอิร์ธวัดใหญ่เนี่ยผมบอกเลยผมอาจารย์อะแค่
มหาสมปอง
เนี้ยบอกเลยว่า
อันนี้เคยไปปั้นจันปั้นจันก็มาแล้ว
อยากหวดกับผมไหม
ปั้นจันมา ได้แล้วแต่
ผมมี TikTok ด้วยนะแต่ผมไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยไลฟ์
เออได้มาขึ้นช่องได้ก็จะได้มีคนติดตามเยอะขึ้น
ได้เลยอย่างนี่นี่นี่ใครอยากสั่งน้ำพริกอาจารย์เบียร์นี่นะครับแมงดาปลาย่างตาแดงนะฮะ พิมพ์ไปเลยนะฮะมันจะมี Facebook นะ Facebook YouTube TikTok นี่นี่มีเบอร์โทรศัพท์
แต่มีขายเฉพาะใน TikTok นะไม่ขายช่องทางอื่น
ครับผม
ไม่งั้นเดี๋ยวเจอมิจฉาชีพโดนหลอกกันเต็มเลยไปซื้อไปโอนเงินในเพจ Facebook กัน
นี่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 อันนี้ของจริงนี่ของแท้นี่นี่นี่ขึ้นสี่ช่องนี่นี่
อ่าใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ไลฟ์สดอันนี้
เนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้เดี๋ยว
คนตื่นคุยคนตื่นคุย
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมขึ้นให้พี่หมี
ครับ
รับรองสนุกแน่นอน
ครับ
ได้แต่ต้องนัดเวลาเพราะอาจารย์ไม่ได้จัดทุกวัน
จ้าเพราะคิวทอง
เออคิวทองมาก
จ้าเพราะคิวแน่น
เออเดี๋ยวให้นัดเดี๋ยวให้นัด
ขนาดเลสิกยังไม่มีเวลาไปเลยเนี่ย
เอ อ กูจะเอาเวลาที่ไหนไปกูไม่ว่างเหมือนมึงเนี่ยมึงไม่มีงานนี่
ใช่
วาย
กูงานเยอะแยะมึงไม่ได้มีงานนี่มึงก็ว่างสิทีเนี้ย
เลยเป็นไงล่ะ
เจ็บมากเจ็บมากหน้าชามากแต่ แต่อย่าลืมนะมีคนหิวนะกูกินไก่เมื่อกี้ น้ำหมดแล้วนะน้ำหมดแล้วนะเนี่ยอาจารย์เราสองคนนะรู้มือกันอยู่นี่เมื่อกี้กินไก่โชว์อยากกินน้ำปั่นของปั่นนะรอทั้งหมดแก้วเลยโชว์กินกับน้ำพงน้ำพริกอาจารย์วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่มานะครับผมนะแล้วเดี๋ยววันไหนว่างๆเนี่ยผมเชิญอีกอาจารย์นะแล้วเดี๋ยวจะให้ผมขึ้นลงขึ้นไลฟ์
<laughs> เออ ยินดีอนุโมทนาจากสาธุ
TikTok อะไรก็
ก็เดี๋ยวนัดมาขอเวลาขอคิวอยากเจอใครพิเศษไหม
ได้ได้ ฮะ
อยากเจอใครพิเศษไหมคุณแพรรี่คุณแพรรี่
ผมอยากเจออาจารย์ ไพลี่ไพลี่ไม่เอาไพลี่ไม่ใช่ไพลี่เป็นคนน่ารักเรียบร้อยเกินไปผมอยากเจอตัวแบบ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์
อ่ะอันนั้นได้
อ่า
อันนั้นได้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้
อาจารย์ยิ่งศักดิ์
อาจารย์บอกเลิกไปจะขึ้น
อันนั้นยิ่งศักดิ์ได้ได้เลย
<laughs> อาจารย์ยิ่งศักดิ์ละคนหนึ่ง
เข้ามือเลยอีกคนใคร
อ่า
มานัดมาเลย
มีใครวะที่จี๊ดๆหน่อย
ปั้นจันไหมล่ะอาจารย์หรือว่าไม่ไม่มี
เออปั้นปั้นปั้นจันน้องผม
พจน์อานนท์พจน์อานนท์
ฮะ
พจน์อานนท์
โพสอานนท์ตอนนี้ให้เขาไปถ่ายหอแต๋วแตกก่อน
วันนั้นจะเขาไปเจอเขามาไปถ่ายไปถ่ายละครกับเขามาไปถ่ายหนัง
จริงเหรออาจารย์ไป
ใช่
ไปถ่ายมา
ใช่อยู่ในเนี่ยเนี่ยเรื่องอะไรเนี่ยล่าสุด
โคกะโหลก
หลวงพี่แจ๊ส
หลวงพี่แจ๊สเออ
มันจะมีเดี๋ยวนี้เขาทำโคกะโหลกหลวงพี่แจ๊สอาจารย์อาจารย์
พี่แจ๊สบอกครับ
หลวงพี่แจ๊สหลวงพี่แจ๊ส
ไปเล่นบทอะไรเอ้ยอาจารย์เล่นบทอะไรเล่าเล่าเมาเมา
ก็เล่นบทด่าแจ๊ส
ด่าบทอะไร
เป็นอาจารย์นี่แหละ
เป็นอาจารย์นี่เลยใช่เป็นอาจารย์เลย
เป็นอาจารย์เนี่ยแล้วบอกบอกตรงๆเลยนะพจน์อานนท์เนี่ยอยากจะบอก เอฟ ซี อาจารย์ด้วยนะพจน์อานนท์น่ะไม่มีบทพูดนะครับไม่มีบทคือไม่มีบทอ่านปกติเนี่ย
ใช่ใช่
หนังละครจะมีบทต่อคำต่อคำแต่อาจารย์เนี่ยไม่มีนะ
อ่าใช่ ใช่
ด้นสด
ใช่พูดเลย
เนี่ย เราไปพูดเขาอ่ะเดี๋ยวอีกไม่สองนาทีเดี๋ยวเขาโทรมาด่าเธอหรอก
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเขาโทรมาด่าเธอหรอก
ด่าเรื่องอะไรอ่ะ
พจน์อานนท์บอกอาจารย์ว่าอาจารย์เอาแบบอาจารย์เอา take take เสร็จปุ๊บอาจารย์ก็ด่าด่าเสร็จปุ๊บอ่า cut อาจารย์บอกว่าอาจารย์เอาแบบเนี้ยกี้เลยนะอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ถือไมค์มาพูดว่ามาเอาเมื่อกี้ไม่ได้อัดเหรอไม่ได้อัดแค่ให้ซ้อมไม่เฉยแล้วบอกว่าอาจารย์เอาแบบเมื่อกี้คล้ายๆแบบเมื่อกี้เอาเหมือนเมื่อกี้แล้วกูจะเหมือนได้ไงกูด่าไม่เคยซ้ำกัน
อืม ใช่
เนี่ยอาจารย์ถ่ายอยู่ประมาณสาม take อ่ะ กูเหนื่อยเลยอ่ะกูแบบโอ้ยเหนื่อยอ่ะเสียงมุมกล้องไม่ได้มุมกล้องไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกูก่อน
แล้วเวลาแล้วเวลาเวลาด่าทีมงานอีดอก มึงจะไม่อีดอก
เฮ้ยแต่วันนั้นเขาเรียบร้อยเขาอยู่กับอาจารย์เรียบร้อยมาก
อยู่กับผมอีใช่อีดอก
<laughs>
กว่ากองนี้เสียงจริงไหนเสียงนี่อย่างนี้
อยู่กับอาจารย์วันนั้นเขาไม่ด่าใครเลยนะไม่ด่าเลยเร็วๆอาจารย์เขารีบรีบทำอะไรให้เร็วๆ
เออ
เรียบร้อยมากวันนั้น
ก็นั้นอาจารย์ลองมีผมดิตอนนั้นมีผมมีแจ๊ดมีโอ้ยด่าสนุกด่าสนุกโอ้ยอีแจ๊ดอีจอกอี
เอ อ
จาดเล่นอะไร จริงๆแต่อาจารย์ไปดีวันนั้นถ่ายถ่ายเยอะไหมอาจารย์ถ่ายเยอะไหม
<laughs> ดีดีมาก แป๊บเดียวไม่ไม่ไม่เยอะฉากสั้นๆฉากสั้นๆถ่ายแป๊บเดียวเขาก็มูฟไปที่อื่น
อืม อืมเพราะว่าพจน์อานนท์เนี่ยเขาจะเอาอะไรที่มีกระแสเนี่ยมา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 อยู่อยากให้อาจารย์นะ
อืมเอามารวบรวมใช่ไหมประวัติศาสตร์ใช่ไหม
ไม่แน่นะอาอาจารย์
เป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์
ผมอยากให้อาจารย์เนี่ยไปเล่นหอแต๋วแตกนะ เพราะผมเล่น
อ๋ออันนี้ก็จะได้หอแต๋วแตกใช่ไหม
ใช่ผมเล่นหอแต๋วแตกนะ
กว่าเขาจะถ่ายกูไปบวชแล้วบ้างป่านนั้นอ่ะ
ไม่บวชเชื่อไหมอาจารย์ผมเคยใส่กางเกงในตัวเดียวสีขาวเนี่ยไปถ่ายเกาหลี
อืม
เปื่อยหมดเลยจันหนาวมาก
อืม
จันหนาวแบบหนาวแข็งๆมากจริงๆภาคสามภาคสี่จริงๆอาจารย์
<laughs> เออ
แล้วบางอันก็แบบมีให้แบบเอ่อพี่จตุรงค์เนี่ยเอาหน้ามุดตูดผมด้วยนะ
เขาเรียกว่าผัวเมียกันเป็นผัวพี่โกติกับผัวคณะผัวอาจารย์งง
ไอสัตว์กูชีวิตกูหนักมากอะ นะครับยังไงฝากอาจารย์นะฮะลูกศิษย์อาจารย์ทุกคนนะครับฝากติดตามรายการแท็กมาละจาด้วยนะครับแล้วก็สับ subscribe เยอะๆนะ
รายการอะไรนะ
ฮะแท็ก
ราย
ช่องช่องช่อง
ช่องช่องผมคือแท็กมาละจานะ
เออรายการคือชื่อรายการอะไร
แล้วมีมี
ฮะ
ชื่อรายการ
รายการนี้คือรายการปั่นกระแส
มีหลายรายการเหรอในช่องเนี้ย
ใช่มีหลายรายการเอา
อ่ะมีรายการอะไรอีก
โอ้เยอะแยะเยอะแยะมากมายอาจารย์มีเรื่องผู้หญิงอาจารย์ไม่ต้องรู้หรอก
อ๋อมีรายการหลายรายการแต่อยู่ช่องนี้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะถ้าทำแยกรายการรายการเนี่ยเดี๋ยวจะมีแฟนๆแชร์ไปเยอะเราก็เหมารวมตรงนี้ทีเดียวเลย
แล้วมึงทำหลายรายการประสบความสำเร็จสักรายการหรือยังเนี่ย
ไม่ เนี่ยแหละประสบกันตรงเนี้ยแหละปั่นกระแสนี่แหละนี่คือ
แล้วมันจะทำอะไรให้มันเยอะแยะทำไมไม่เอาเป็นอันๆไป
ไม่ก็คือก็คือบางครั้งเราก็อยากรวมๆไง
อ๋อ
สาระก็ได้ผู้หญิงก็ได้มีความรู้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันอยู่ช่องเดียวกันเลยจะอ่ะอย่างอ่ะช่องช่องหนึ่งอ่ะสมมติช่องสามอ่ะมันก็มีแต่ละหลายรายการไงอาจารย์มันก็ไม่มีข่าวอันเดียวไงอ่ะฟังผมนะ
แต่ช่องเขาประสบความสำเร็จแล้วไง
อันนั้นคือช่องประสบการณ์ผมยังไม่ประสบความสำเร็จไง
แล้วมึงไม่ทำเป็นอันไปก่อน
อะไรนะ
ไม่ทำเป็นอันไปก่อนเหมือนเมื่อก่อนช่องเขาก็มีช่องเดียวแต่เขามีหลายรายการใช่ไหมล่ะแต่เมื่อก่อนรายการไม่ได้เยอะขนาดนี้แต่ชั่วโมงมันเยอะแต่มึงรายการมันเยอะแต่ที่นี่ช่องมึงไม่ดังไงประเด็นอะ
เออ ก็อยากเอาแฟนคลับอาจารย์เนี่ยมาซับผมไง ผมตอนเนี้ยเอาตรงๆกูเกาะอาจารย์อยู่ กูพูดตรงๆเลยเนี่ย เอฟ ซี อ่ะมาติดตามด้วยเออติดตามเยอะๆเออ
แต่หลังต้องเอาคนแบบมีอีกสักคนหนึ่งมานั่งในรายการนะคนแบบดังๆไปหาเชิญเขามาสิ
ไม่เอา
อาจจะยิ่งศักดิ์ไง
โอ้อันนั้นเอาตรงๆอาจารย์ยิ่งศักดิ์มานะเชื่อไหมทำกับข้าวไม่ทั้งวันอะ
เฮ้ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ฮานะมากระแสดีนะ
มาหาจริงแต่
เรารู้ไหมทุกครั้งที่อาจารย์เชิญอาจารย์ยิ่งศักดิ์ขึ้นช่องคนตื่นคุยนะ
เออ
คนนี่พุ่งทุกครั้งเลยแต่เวลาแกไลฟ์สดช่องแกเองไม่มีคนดูเลยนะแต่เวลาแกมาช่องอาจารย์เนี่ยคนพุ่งมากเลยเพราะมันตลก
ครับ เออ
ลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยชอบเข้ามาดูกันเต็มไปหมด
เออ
เออแต่ดูช่องตัวเองไลฟ์สดคนดูประมาณสองร้อยคนแต่มาช่วงอาจารย์เนี่ยคนดูหมื่นหกหมื่นเจ็ดอยู่นะ
อืม เหมือนกัน
ติ๊กต็อกกันนะ
ไปช่องอื่นเนี่ยเวลาผมไปถ่ายรายการคนอื่นอุ้ยรายการเรตติ้งเขาดี
เออ
พอรายการตัวเองยี่หมาไม่แดก จริงๆหมาไม่แดกจริงเนี่ยเลยถึงต้องพึ่งบุญบารมีอาจารย์เนี่ย
เออ โอ้
ถ้าถือว่าอาจารย์ไปบวชนะผมลากอาจารย์มานะ ผมลากอาจารย์มานะ
มึงอย่าไปกวนกูเลยให้กูไปอยู่สงบสงบเถอะ
จริงผมจะอยู่หน้ากุฏิอาจารย์
กูอุตส่าห์หนีไปไกลขนาดนั้นละ
อาจารย์หนูมาแล้วอ่ะวันนี้พอแค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้
อ่า
อาจารย์ไปทำงานตอนเช้าเผื่อไปอะไรอีก นะครับผม